สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจและชาว YouTube นะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเนเน่อีกเช่นเคยกับการอัปเดตรถเข้าใหม่ เป็นรถคันนี้เลย รถพร้อมวิ่งงานนะคะ บรรทุกหนักได้ ห้า ตันต้องยกให้พี่เขาเลย Toyota Hilux Revo และตัวนี้เนี่ยเป็นตัว สองจุดแปด J Plus นะคะ โฉมหน้า J Plus จะเป็นแบบนี้ จะใส่โครเมียมแล้วก็ตัดรมดำมาให้เรียบร้อยนะคะ ก็เรียกได้ว่าสวยๆ งามๆเลยนะคะ คันนี้บรรทุกหนักได้ ห้า ตันเพราะเป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะคะ แล้วก็มีล้อกระทะผ่าเพลาลอยจัดเต็มจัดทรงมาให้แน่นอนนะคะสำหรับตัวรถตัวเนี้ยเป็นสีขาวสีเดิมๆจากโรงงาน ซึ่งตัวรถเนี่ยไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนอ่ะเดี๋ยวอันดับแรกเราพามาดูห้องเครื่องกันก่อนนะคะ เปิดมาดูในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าจะซื้อรถมือสองสักคัน แล้วรถใช้ทำงานทำเงินแบบนี้เนี่ยต้องเช็คหนักๆเลยนะคะ ว่าแผ่นเพจมอกมีครบหรือเปล่า ตัวเม็ดอาร์คเม็ดด้านสีเนี่ยเดิมๆจากโรงงานหรือเปล่า เช็คให้หมดเลยนะคะสตาร์ทเครื่องลองดูห้องเครื่องว่าเช็คแล้วนิ่มหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ดูเลย นี่เลยนะคะสำหรับเสียงห้องเครื่องเนี่ยคือนิ่มมากนิ่มพร้อมใช้งานแล้วตัวถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเราจะเช็คให้ถ่ายให้ก่อนออกรถแน่นอน เช็ครถ สามสิบ รายการไม่ว่าจะเป็นกรองแอร์น้ำยาแอร์ต่างๆหม้อแบตเตอรี่เราเช็คให้หมดทุกขั้นตอนแน่นอนนะคะคันหน้าก็เป็นคันเดิมๆจากโรงงานนะเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงก่อนเพราะเสียงมันดัง อันนี้สตาร์ทเครื่องให้ดูเฉยๆนะคะอ่ะมาชมในส่วนของด้านหน้ากันบ้างอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าเขาจะใส่ความโครเมียมมาให้เพื่อมันดูเท่ๆนะเพราะว่าของ Toyota Hilux Revo เนี่ยเขาชอบความเท่ความทันสมัยนั่นเองนะคะคาดโครเมียมมาให้เลยตรงฝากระโปรงอันนี้ก็เดิมๆนะคะและถัดลงมาโลโก้โอ้โหใหญ่มากใหญ่มากของ Toyota นะคะมีช่องระบายอากาศให้เยอะมากเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยรถทำงานทำเงินเนาะเวลาเครื่องมันร้อนเนี่ยก็ได้ระบายอากาศออกมานั่นเองนะคะตัวนี้นี่ ใส่ตัวที่ครอบโครเมียมครอบไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะก็ลูกค้าอยากใส่อะไรเพิ่มเติมก็จัดไปได้เลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างตัวด้านข้างเนี่ยเราใส่ล้อแม็กเวลคู่หน้ามาให้นะคะนี่แล้วก็โอ้โหยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ซีรีส์ยางเนี่ยสวยมากดอกยังแน่นดอกยังเต็ม สองสามห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด จัดส่งถ่วงล้อมาให้เรียบร้อยสวยแข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะสติกเกอร์แปะอยู่แล้วก็จุดสังเกตของ J Plus เนี่ยจำง่ายๆเลยเพราะเขาจะมีโครเมียม ตรงไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะเป็นครอบโครเมียมมาให้สวยๆเลยนะคะ กระจกสีดำเดิมๆจากโตโยต้าเขาเลย แล้วตัวเบ้ามือจับเนี่ยเขาก็เป็นโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ และทุกคลิปเราจะไม่พลาดเลย เราจะดึงให้ดูเลย นี่ ฉีกให้ดูแหวกให้ดูเลยว่ารถของเราเนี่ยไม่มีชนข้างชนหน้าหรือว่าชนท้ายมาแน่นอน เป็นรถเดิมๆจากโรงงานและตัวภายในเนี่ยเป็นคอนโซลสีดำอุปกรณ์มีครบนะ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงประแจต่างๆ มีครบแน่นอน เพราะฉะนั้นก่อนซื้อรถเนี่ยลูกค้าฉีกแงะงัดได้เลยนะคะ และตัวเบาะเนี่ยดูสังเกตดูคือชอบตัวเบาะเขามากดีไซน์เขาทำมาโอบรับตัวเราได้ดีเนาะเพราะว่ารถเนี่ยเดินทางไกลขับรถทางไกลแน่นอน ตัว วิทยุ เอ็ม พี สาม ซี ดี ก็เสียบได้เลยนะคะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีครบแล้วถัดลงมานะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ห้า speed เป็นเกียร์ manual นี่ถ้า J Plus เนี่ยเขาจะใส่ปุ่ม Eco Mode Power Mode อะไรมาให้ครบเลย เก๊เก็บของก็ใส่มาให้ครบถ้วนเลยสวยๆ ตัวนี้เลขไมล์ประมาณ เก้าหมื่น อะขับมาเมื่อกี้เลขไมล์โหสวยมากนะคะ สมควรซื้อต่อเลยอะเออและนี่เดิมๆจากโรงงาน ลงมาในส่วนของล้อกันบ้าง ตัวล้อตัวนี้เป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะคะ ซึ่งมีผ้าใบหนาถึง แปด ชั้นด้วยกัน ยางมิชลินเนี่ยใครๆก็ชอบ ใครๆก็หลงรักเขาแน่นอนนะคะ ก็ล้อล้อสวยๆนะ ล้อยังสวย สติกเกอร์ Hilux Revo แปะมาให้สำหรับด้านหลังตัวนี้เนี่ยระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยเราตรวจเช็คให้หมด แล้วไฟเนี่ยใช้งานได้ปกติเลยซ้ายขวาหรือว่าไฟเบรกดวงที่สามก็ปกติ เหล็กค้ำหลบป้ายใส่มาเพื่อความเท่ๆล่ะครับน้อนๆนะคะ แล้วตัวคอกรั้วตัวนี้เนี่ยเอ่อความสูงเนี่ยอยู่ประมาณเมตรแปดอ่ะก็สูงอยู่นะโอเคเหล็กค้ำอะไรเนี่ยใส่มาให้สี่อันหนึ่งสองสามสี่ด้านบนสวยนะข้อเขาเขาลงสีเขาทาสีสีดำแล้วก็สีเทาอ่ะเฮ้ยคอกยังใหม่คอกยังสวยๆแล้วด้านในเนี่ยก็เป็นยางของเราเหมือนกันนะ คืออยากจะลุกขึ้นไปแล้วหมุนให้ดูแต่มันติดช่องตรงนี้นะ <laughs> ยางใหม่ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ปีปัจจุบันแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าขาอยากได้รถคันนี้เนี่ยก็คือง่ายๆเลยพี่รีบโอนจองมา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแค่นั้นอ่ะเดี๋ยวพามาชมในส่วนของด้านล่างกันบ้างนะคะ นี่พระเอกตัวจริงต้องอยู่ด้านล่าง โช้คไขว้คู่มาและสี่เลย ข้างละสองจัดมาให้สีส้มๆอันนี้นะโช้คโอ้โหโช้คอัพคายาบ้าเท่ๆไปเลยนะคะ แล้วแหนบก็เป็นแหนบสีแดง สาเหตุที่เขาพ่นสีให้มาเป็นสีๆแบบเนี้ย เวลารถด้านหลังเขาตามหลังมาเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยรถคันเนี้ยบรรทุกของหนักแล้วก็มีแหนบมีอะไร คือ เขาก็เพื่อความปลอดภัยอะเนาะสวยๆอ่ะเดี๋ยวเรามานับแหนบกันเลยดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้ยนี่แหนบล่างแปดเลยอะแหนบบนประมาณสี่ห้าแผ่นอะแล้วมีการเด้งอะไรโช้คไขว้คู่ตรงเตงสาแหลกจัดมาให้เต็มเลยพี่ เพราะฉะนั้นอยากได้รถทำงานทำเงิน บรรทุกหนัก ห้า ตันอะก็ต้องคันนี้เลย Toyota Hilux Revo ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด กับราคาต้นๆเลยพี่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าเกิดสนใจก็แคปหน้าจอนี้มาได้เลยนะคะ แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขอย้ำไปเลยนะคะ ทุกคลิปเลย แล้วก่อนออกรถเราเช็ครถให้หมดเลยลูกค้าไม่ต้องไปเสียเวลาตรวจที่ขนส่งนู่นนี่นั่น มันเสียเวลา เพราะฉะนั้นมาออกรถที่น้องเนที่เดียวจบแน่นอนนะคะ ขอย้ำเบอร์เลย ถ้าเกิดว่าสนใจโทรมาเลย ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า แปดแปดเจ็ดเจ็ด ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ติดตามไว้นะคะพี่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่เรื่อยๆเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ